สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Premium Selection Festival สองพันยี่สิบเอ็ด กับ BMW Platino Motor ค่ะ
ครับผมทู บี เอ็ม ดับเบิลยู Product Genius ครับ
ดีมที่ปรึกษาการขายของ BMW Platino Used Car ค่ะ
ครับผม แล้วก็ในวันนี้ครับผมพามาชมในส่วนของ BPS Festival นะครับ ซึ่ง BPS Festival เนี่ยก็คือเป็นรถผู้บริหาร
ใช่เลยค่ะ
เลขไมล์น้อย สภาพสวยนะครับ แล้วก็มีการการันตีคุณภาพให้กับคุณลูกค้าด้วยถูกต้อง
ใช่ค่ะ ก็คือจะบอกถึงความมั่นใจเลยว่า
ถูกต้องครับ
เราจะมีราคาที่ดี รถที่ดีที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้ด้วยเป็นสองคันเลยค่ะ
อ่า
เป็น BMW สามสามศูนย์ อี M Sport นะคะแล้วก็ตัว
ครับผม
สามสองศูนย์ ดี จี ที M Sport ค่ะ
ใช่ ก็คือสองคันข้างหลังนี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่เลยค่ะพี่โท
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากคันนี้กันก่อนเลย
ใช่ค่ะ คันนี้เป็น BMW สามสามศูนย์ อี M Sport เนาะ ก็อย่างที่บอกเลย คันนี้ค่ะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท เท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ตัว บี เอส ไอ และตัว วารันตีอะค่ะพี่ทู ใช้ได้ถึงปี สองพันยี่สิบห้าเลย เต็มๆกันไปเลยเนาะพี่ทู
อืม เยอะมากครับ
ค่ะ คันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างคะพี่ทู
ก็สำหรับคันนี้ครับจุดเด่นของ BMW สามสามศูนย์ E M Sport นะครับ ก็อย่างที่รู้ครับ คือตามชื่อรุ่นเลยมีตัว E คันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid
ใช่เลย
นะครับ ก็มีเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นระบบ Plug-in Hybrid แรงม้าให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลย
อืมอันนี้ใช้ในเมืองสบายๆเลยเนาะพี่ทู
นะครับ ใช่ครับ ก็การชาร์จไฟฟ้าหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลโดยประมาณ
โอ้ใช้ได้เยอะมากเลย
นะครับ ใช่ครับผม แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองครับอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรเลย
แล้วลูกค้าใช้น้ำมันเติมน้ำมันอะไรเอ่ย
น้ำมันก็คือเป็นน้ำมันเบนซินครับ จริงๆเติมเบนซิน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับผม
แล้วลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเลยเนาะว่าแบตจะหมดหรือว่าอะไรใช่ไหมพี่ถูก
ถูกต้องครับ เพราะว่าในระหว่างที่เราขับไปนะครับ ตัวรถมีโหมดฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็น battery control ซึ่งขับไปแล้วก็จะสามารถชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ไฮบริดได้อีกด้วย
และคันนี้เลยค่ะเป็น BMW สามสองศูนย์ ดี จี ที M Sport ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ ตัว Warranty และตัว บี เอส ไอ ใช้ได้ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยพี่ทู
อ๋อ แสดงว่าคันนี้เป็นรถป้ายขาวแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะพี่ทู ตอนนี้เป็นรถป้ายขาวแล้วผ่านการตรวจสอบ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศามาแล้ว ก็คือว่าง่ายเลยผ่านการตรวจสอบ บี พี เอส ของเรามาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ใช่
ราคาเป็นมิตรภาพมาก
ใช่เลยค่ะ เป็นราคาเป็นมิตรภาพด้วย ก็คือราคาก็ไม่แพงไปจากตลาดเลยเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น
ๆครับผม
บาทเอง แล้วคันนี้ใช้เงินออกรถน้อยด้วย เพียงแค่ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ทู
อื ม
น้อยไหมเอ่ย
น้อยมากเลยครับผม
ค่ะ คันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างเอ่ยพี่ทู
ก็สำหรับคันนี้ครับ สามสองศูนย์ ดี จี ที ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นซีรีส์สามเป็นชื่อรุ่นพิเศษ
ใช่ค่ะ
เขาต่อท้ายด้วยคำว่า จี ที นะครับ จี ที เนี่ยย่อมาจากคำว่า
อืม
Gran Turismo
โอ้
ซึ่งคำว่า Gran Turismo เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นรถที่วิ่งอยู่ในสนามแข่งขัน
อืม
นะครับ จุดเด่นของเขาเลยสังเกตสปอยเลอร์ด้านหลังครับ เขามาพร้อมกับฟังก์ชัน
อืม
Active Spoiler
อืม
ในกรณีที่เราวิ่งความเร็วสูงประมาณหนึ่งนะครับ สปอยเลอร์เขาจะตั้งขึ้นให้เองอัตโนมัติ
อ๋อ
เพื่อเพิ่มในเรื่องของหลักพลศาสตร์หรือ Aerodynamic
อืม
นะครับ แล้วก็เมื่อเราเบรกความเร็วจนต่ำกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สปอยเลอร์เขาจะพับเก็บลงให้เองอัตโนมัติอีกด้วย
น่าขับมากเลยนะคะพี่ทู
ถูกต้องครับ แล้วที่สำคัญตัวรถเองเขายังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี
อืม
นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ และทำให้อัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต้นๆเลย
หูประหยัดมากเลยเนาะพี่ทูเนาะ
ถูกต้องครับ
อืมน่าใช้มากเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ โปรโมชั่นของ บี พี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด Festival นี่เลย <laughs> ก็คือเรามีตัว warranty ค่ะ แถมให้ด้วย สอง ปี แล้วก็ตัวประกันภัยแถมให้ด้วย
ครับผม
หนึ่ง ปีค่ะ ใช่แคมเปญนะคะ
อ่า
ถ้าลูกลูกค้าจองมาเฉพาะในเดือนนี้เลย ก็คือเดือนกรกฎาคมกรกฎาคมนี้
ครับผม และถ้าสำหรับลูกค้าที่มีรถเก่าอยู่แล้ว และอยากได้รถใหม่ สามารถเข้ามา turn ได้ไหมครับ
เข้ามา turn ได้ค่ะ ตรงนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้ด้วย ก็คือเราสามารถ up มูลค่าให้กับลูกค้าได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลย ใช
อืม
่
แล้วก็สำหรับการ trade-in หรือการ turn รถนะครับ ลูกค้าสามารถนำรถเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ประเมินราคาหน้างานได้
ใช่
หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวก
ก็คือ
เรา ส่งเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ทู ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลย BMW Platino Motor เบอร์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า
ครับผม หรือจะทาง Facebook Fanpage นะครับ BMW Platino Motor และทาง ไลน์ Official ของ BMW Platino ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วก็ในสุดท้ายนี้นะครับสำหรับผมสองคน ผม ทู บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius นะครับ
บีมที่ปรึกษาการขายของ BMW Platino Used Car ค่ะ
ครับผม วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ